เปลวไฟแห่งความแค้นที่สุมอยู่ในใจชายชราคนหนึ่ง ที่กำลังถูกโหมกระพือขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยสายลมแห่งอดีต และมันจะแผ่เผาทุกสิ่งหรือชำระทุกอย่างให้หมดสิ้น วงล้อแห่งกรรมได้เริ่มหมุนแล้ว ในอาณาจักรบริเวณอันเงียบสงบของป่าท้ายหมู่บ้าน ชายชราผู้นามว่าลุงบุญ ใช้ชีวิตอยู่อย่างสมถะ เขาเป็นคนที่รักใคร่ของชาวบ้าน แล้วก็เป็นที่ทุกคนคุ้นตาคือชายร่างเล็กๆ ผิวคล้ำแดด ที่ง่วนอยู่กับการปัดกวาดลานวัดในยามเช้า ให้อาหารสุนัขและแมวจรจัดที่มาพึ่งใบบุญของวัดด้วยความเมตตา ลุงบุญไม่เคยขาดตกบกพร่องในหน้าที่การงานเป็นมัคทายก เขาดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างในวัด เปรียบเสมือนบ้านของตนเอง ทุกคนต่างรับรู้ดีว่าลุงบุญเป็นคนที่ใจดี มีเมตตา แต่ไม่มีใครล่วงรู้ถึงบาดแผลอันขมขื่นที่ซุกซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มอันอบอุ่น ในยามค่ำคืนที่วัดทั้งวัดตกอยู่ในความสงัดเงียบ เมื่อลุงบุญอยู่เพียงลำพังในห้องพักเล็กๆอยู่ท้ายวัด ภาพในอดีตที่เขาพยายามที่จะกลบมานานหลายสิบปี มักจะหวนกลับมาหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ เขาคือบุญชายหนุ่มชาวนาผู้ยากไร้ แต่หัวใจของเขาเปี่ยมล้นไปด้วยความรักที่มีต่อวานี หญิงสาวที่สวยที่สุดในตำบล ความรักของทั้งสองเบ่งบานท่ามกลางความแค้นแค้น เขาสาบานว่าจะทำงานเก็บเงินเพื่อไปสู่ขอเธอมาเป็นคู่ชีวิต แต่แล้วทุกอย่างก็พังลง เมื่อทำหนุ่มเจ้าสำราญจากต่างถิ่นเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านทำมีทุกอย่างที่บุญไม่มี ทั้งเงินทองและคารมคมคาย ไม่นานนัก วานีก็ปันใจให้กับธรรม แล้วก็ทิ้งบุญไปอย่างไม่มีเยื่อใย พร้อมกับคำพูดที่กรีดลึกลงไปในใจว่า ความรักอย่างเดียวนั้นกินไม่ได้ ความผิดหวังและความช้ำใจผลักให้บุญกลายเป็นคนที่สิ้นหวัง เขาละทิ้งบ้านเกิดกลายเป็นคนพเนจรเร่ร่อนไปทั่ว ความแค้นที่มีต่อวานีและธรรมก็ยังคงฝังรากลึกอยู่ในใจ เขามักจะสบถด่าทอภาพของหญิงคนรักเก่า ในความทรงจำอยู่เสมอ โทษเธอว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตเขาต้องตกต่ำ เวลาผ่านไปหลายปี ความทุกข์ระทมได้กัดกินชีวิตของเขาจนเหลือเพียงแต่ร่างกายที่ผายผอม และจิตใจที่บอบช้ำ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้เดินมาทางวัดป่าแห่งนี้ และได้รับการโอบอุ้มจากหลวงพ่อเจ้าอาวาสผู้เปี่ยมเมตตา ชีวิตในร่มเงาของพระศาสนาค่อยๆชโลมจิตใจที่แห้งผากของเขา ให้กลับมามีชีวิตหวังอีกครั้งหนึ่ง บัดนี้ลุงบุญในวัยชรา ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะละทิ้งความหลังอันขมขื่นทั้งปวง รอยแผลเป็นนั้นคือรอยเดียวกันกับที่ทำอดีตคู่แข่งหัวใจของเขาที่เคยได้รับการชกต่อยกับเขาในวันที่วานีจากไป มันคือคนเดียวกันไม่ผิดแน่ธรรมผู้ทำลายชีวิตของเขา บัดนี้กลับมาปรากฏตัวตรงหน้าในคราบของพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล ความสงบในใจที่ลุงบุญพยายามสร้างมานานหลายปี ก็พังลงในชั่วพริบตา เปลวไฟแห่งความแค้นที่เคยดับมอดไปแล้ว บัดนี้กลับมาลุกโชนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และมันก็รุนแรงขึ้นกว่าเดิม คำถามมากมายที่ผุดอยู่ในหัวของเขา คนอย่างธรรมนะหรือจะกลับเข้าสู่ทางธรรมมันเป็นไปไม่ได้ เงาอดีตที่เขาพยายามหนีมาทั้งชีวิต บัดนี้ได้หวนกลับมาปรากฏกายในคราบของนักบุญ และนี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของวงล้อแห่งกรรม ที่กำลังหมุนทับชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ลุงบุญจะทำอย่างไรต่อไปกับความจริงอันน่าตกตะลึงนี้ เขาจะเปิดโปงอดีตของพระธัมโม หรือจะเก็บงำความแค้นนี้เอาไว้ แล้วเดินหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ตามความตั้งใจเดิม การปรากฏตัวของพระธัมโม หรือธรรมในอดีต ก็ได้ฉุดลุงบุญกลับไปสู่หลุมดำแห่งความทุกข์อีกครั้งหนึ่ง ความตั้งใจที่จะอุปสมบทเพื่อแสวงหาความสงบ ก็ดูเหมือนที่จะเลือนลางและห่างไกลออกไปทุกที ทุกครั้งที่ต้องปฏิบัติรับใช้พระธัมโม ลุงบุญต้องใช้ความอดทนอย่างใหญ่หลวง เพื่อที่จะข่มความรู้สึกเกลียดชัง ที่มันพลุ่งพล่านอยู่ในอก การประเคนภัตตาหารให้กับชายผู้เคยแย่งคนรักไป แล้วก็เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของตน มันเป็นเรื่องที่ทรมานใจอย่างแสนสาหัส เขามองเห็นแต่ภาพของธรรมเจ้าสำราญ ซ้อนทับอยู่บนใบหน้าที่สงบนิ่ง ภายใต้ผ้ากาสาวพัสตร์นั้น ความสงสัยก็เริ่มที่จะกัดกินจิตใจของเขา คนที่เคยใช้ชีวิตอย่างฟุ้งเฟ้อและเห็นแก่ตัวเช่นธรรม จะสามารถทิ้งทางโลกและค้นหาสัจธรรมในพระพุทธศาสนาได้จริงหรือ เงาอดีตที่เขาพยายามที่จะหนีมาทั้งชีวิต บัดนี้ได้หวนกลับมาปรากฏกายในคราบของนักบุญ และนี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของวงล้อแห่งกรรม ที่กำลังจะหมุนทับชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้อง การปรากฏตัวของพระธัมโมหรือทันในอดีต ได้ฉุดกระชากลุงบุญเข้าไปสู่หลุมดำแห่งความทุกข์อีกครั้งหนึ่ง เขาตั้งใจที่จะอุปสมบทเพื่อแสวงหาความสงบ ดูเหมือนจะเลือนลางและห่างไกลออกไปทุกที ทุกครั้งที่ปฏิบัติรับใช้พระธัมโม ลุงบุญต้องใช้ความอดทนอย่างใหญ่หลวง เพื่อที่จะข่มความรู้สึกเกลียดชัง ที่พลุ่งพล่านอยู่ในอก การประเคนภัตตาหารให้กับชายผู้ที่เคยแย่งคนรัก และก็เคยเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของตน มันเป็นเรื่องที่ทรมานอย่างแสนสาหัส เขามองเห็นแต่ภาพของทันเจ้าสำราญ ซ้อนทับอยู่บนใบหน้าที่นิ่งสงบ ภายใต้ผ้ากาสาวพัสตร์นั้น ความสงสัยก็เริ่มที่จะกัดกินใจของเขา คนที่เคยใช้ชีวิตอย่างฟุ้งเฟ้อและเห็นแก่ตัวเช่นทัน จะสามารถทิ้งทางโลกและค้นหาสัจธรรม ในพระพุทธศาสนาได้จริงหรือ ลุงบุญจึงจับตามองพฤติกรรมของพระธัมโมอย่างเงียบๆ เขาเฝ้าสังเกตทุกอิริยาบถ และในไม่ช้า เขาก็เริ่มเห็นความผิดปกติเล็กๆน้อยๆ ที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป พระธัมโมแม้จะเทศนาได้จับใจ แต่กลับไม่ค่อยสนใจการทำวัดสวดมนต์ร่วมกับพระรูปอื่น มักจะอ้างว่าต้องการปลีกวิเวกเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมในกุฏิส่วนตัว ทั้งยังดูใส่ใจในเรื่องปัจจัยและเงินบริจาคที่ญาติโยมนำมาถวายเป็นพิเศษ ลุงบุญเคยเห็นพระธัมโมแอบใช้โทรศัพท์มือถือราคาแพงที่ลับตาผู้คน ซึ่งเป็นวัตถุที่ไม่สมควรกับสมณเพศที่สละแล้วซึ่งกิเลสทั้งปวง ความคลางแคลงใจของลุงบุญก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เขามั่นใจว่าเบื้องหลังความเลื่อมใสที่ฉาบเอาไว้นั้น จะต้องมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงอย่างแน่นอน และวันหนึ่งพายุลูกใหญ่ที่สุดในชีวิตของลุงบุญก็ได้กระหน่ำพัดเข้ามาโดยที่ไม่ตั้งตัว ในขณะที่เขากำลังกวาดใบไม้อยู่ที่ลานวัด สายตาก็พลันเหลือบไปเห็นรถยนต์คันหรูที่ดำสนิทแล่นเข้ามาจอด หญิงวัยกลางคนในชุดผ้าไหมสีสด ก้าวลงมาจากรถอย่างสง่างาม แม้กาลเวลาจะล่วงเลยไปหลายสิบปีแล้ว และมีริ้วรอยปรากฏขึ้นตามใบหน้า แต่ลุงบุญก็จำใบหน้านั้นได้ติดตา มันคือใบหน้าของวานี หญิงสาวผู้เป็นรักแรกและเป็นแผลใจที่ลึกที่สุดของเขา วานีในวันนี้ดูแตกต่างไปจากเด็กสาวชาวนาในอดีตอย่างสิ้นเชิง ท่าทางการแต่งกายของเธอ บ่งบอกถึงฐานะที่ร่ำรวย แต่แววตาคู่นั้นยังคงเป็นดวงตาคู่เดิม ที่เคยทำให้หัวใจของเขาหวั่นไหว และเป็นดวงตาเดียวกันกับที่มองเขายังเหยียดหยามในวันสุดท้ายที่พบเจอ วานีเดินตรงไปยังศาลาการเปรียญ และประกาศว่าเป็นโยมอุปัฏฐากที่เลื่อมใส ในคำสอนของพระธัมโมเป็นอย่างยิ่ง เธอเดินทางมาจากต่างเมืองเพื่อนำปัจจัยมาถวาย และขอฟังธรรมจากท่านเป็นการส่วนตัว ข่าวนี้ก็ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของพระธัมโมขจรกระจายไปไกล ชาวบ้านต่างพากันชื่นชมในบุญบารมีของท่าน ที่สามารถดึงดูดให้มหาเศรษฐีจากต่างถิ่น เกิดความศรัทธาได้ มีเพียงลุงบุญเท่านั้นที่ยืนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาป หัวใจของเขาเต้นระรัวด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความเจ็บปวด โกรธแค้นและสับสน การปรากฏตัวพร้อมกันของธรรมและวานีที่วัดแห่งนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน หลังจากวันนั้น วานีก็มาวัดแทบทุกวัน เธอจะนำของมีค่าและเงินทองมาบริจาคมากมาย และมักจะขอเข้าไปสนทนาธรรมกับพระธัมโมในกุฏิตามลำพัง เป็นเวลานานๆ ท่ามกลางสายตาชื่นชมของทุกคน ลุงบุญธรรมมองเห็นความไม่ชอบมาพากลในแววตาของทั้งสอง เขาสังเกตว่าในบางครั้งที่พวกเขาคิดว่าไม่มีใครมอง ทั้งคู่จะลอบสบตากันด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง เกินกว่าจะเป็นเพียงการแสดงความเคารพระหว่างพระกับโยม มันเป็นสายตาของคนที่รู้เช่นเห็นชาติ และมีอะไรร่วมกันมาอย่างยาวนาน ความสงสัยก็ผลักดันให้ลุงบุญตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ในคืนเดือนมืดคืนหนึ่ง เขาลอบย่องเข้าไปใกล้กับกุฏิของธัมโม ที่วานียังคงอยู่ข้างในเกินเวลาอันควร เขาแอบซ่อนตัวในเงามืด แล้วก็เงี่ยหูฟังบทสนทนา ที่ลอดผ่านผนังไม้ออกมา และสิ่งที่เขาได้ยินก็ทำให้โลกทั้งใบของเขาพังทลายลงอีกครั้งหนึ่ง เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงการสนทนาธรรม แต่เป็นการวางแผนชั่วร้าย ทั้งสองไม่ได้กลับใจอย่างที่แสดงออก พวกเขาหมดตัวจากการใช้ชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือย และได้สมคบคิดกันตระเวนหลอกลวงตามวัดต่างๆ ท่านก็ปลอมตัวเป็นพระเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ส่วนวานีจะแสดงเป็นโยมอุปถากผู้มั่งคั่ง เพื่อสร้างภาพให้ดูน่าเลื่อมใสยิ่งขึ้น เป้าหมายสูงสุดของพวกเขาก็คือวัดแห่งนี้ คือการขโมยพระพุทธรูปทองคำองค์โบราณที่สำคัญของวัด ซึ่งจะถูกอัญเชิญออกมาให้ประชาชนสรงน้ำในเทศกาลใหญ่ ที่กำลังจะมาถึงอีกไม่กี่วันนี้ ลุงบุญทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรง ความจริงที่ได้รับรู้มันเลวร้ายเกินกว่าที่เขาจะรับไหว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความแค้นส่วนตัวอีกต่อไป แต่มันคือการหยามเหยียดพระศาสนาและทำลายศรัทธาของชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ ชายชราผู้ปรารถนาเพียงความสงบในบั้นปลายชีวิต บัดนี้ต้องแบกรับความลับอันดำมืดที่อาจนำมาซึ่งหายนะของทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารักและผูกพัน เขาจะทำได้อย่างไรต่อไป จะเปิดโปงความจริงเพื่อปกป้องวัด หรือจะปล่อยให้เวรกรรมจัดการทั้งสองคนด้วยตัวของมันเอง ความจริงที่ได้ยินจากข้างกุฏิในคืนนั้นก็เปรียบเสมือนถ่านไฟร้อนที่ลุงบุญต้องกำเอาไว้ในมือ มันแผดเผาจิตใจของเขาให้รุ่มร้อนด้วยความโกรธแค้นและความเจ็บปวด บัดนี้เรื่องราวไม่ได้เป็นเพียงความแค้นส่วนตัวของเขาที่มีต่อทันและวานีอีกต่อไป การปกป้องวัดอันเป็นที่พักพิงสุดท้ายของชีวิตเขา ความคิดที่จะบวชเพื่อหนีทุกข์ให้มลายหายสิ้นไป บัดนี้เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการกระชากหน้ากากทั้งสองคนออกมาให้ทุกคนได้เห็น วันเทศกาลใหญ่ของวัดก็มาถึง ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศก็หลั่งไหลมาทำบุญอย่างเนืองแน่น บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสุขและความศรัทธา แต่บนท้องฟ้ากลับมีเมฆดำทะมึนก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนกับเป็นลางบอกเหตุ ในช่วงบ่ายขณะที่พิธีกำลังเริ่มขึ้น พระธรรมโมในฐานะพระเถระผู้เป็นที่เคารพ ก็ได้ขึ้นแสดงธรรมเทศนาต่อหน้าสาธุชนนับร้อย เขาเทศได้อย่างจับใจพูดถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษได้อย่างลึกซึ้ง จนชาวบ้านซาบซึ้งและเพิ่มพูนศรัทธา วานีก็นั่งอยู่แถวหน้าในฐานะประธานฝ่ายฆราวาสและมองผลงานของคู่รักนักต้มตุ๋นด้วยความพึงพอใจ โดยไม่รู้เลยว่าทุกอย่างกำลังจะถึงจุดจบ เมื่อถึงเวลาอัญเชิญพระพุทธรูปทองคำออกมาจากพระอุโบสถเพื่อแห่รอบวัดให้ประชาชนได้สรงน้ำ ขณะที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจกับขบวนแห่ พระธัมโมก็แสร้งทำเป็นปลีกตัวเข้าห้องน้ำ ส่วนวานีก็ทำทีเดินไปตรวจดูความเรียบร้อยของโรงทาน ทั้งสองคนลอบให้สัญญาณกันและมุ่งหน้าไปยังจุดที่วางแผนเอาไว้ เพื่อสร้างความวุ่นวายและฉวยโอกาสขโมยองค์พระจำลองที่เตรียมเอาไว้สับเปลี่ยน แต่ทุกย่างก้าวของพวกเขาอยู่ในสายตาของลุงบุญตลอดเวลา ในจังหวะที่ทั้งสองคนกำลังจะลงมือ ลุงบุญปรากฏตัวขึ้นและขวางพวกเขาเอาไว้ พร้อมกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่พวกเขาได้บอกเล่าความจริงให้ฟังล่วงหน้าแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้หน้ากากนักบุญของพวกแกมันจบลงแล้ว เสียงของลุงบุญก็ดังก้องไปทั่ว บริเวณนั้นก็หยุดการเคลื่อนไหวและดึงดูดสายตาของทุกคน ให้หันมามองเป็นตาเดียว พระธัมโมและวานีก็มีสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยังคงพยายามคุมสติและตีหน้าซื่อ พระธัมโมกล่าวด้วยน้ำเสียงสำรวมว่า มคทายกคงจะเข้าใจผิด และกล่าวหาตนด้วยความอคติ วานีก็ช่วยเสริมว่าลุงบุญอาจจะสติฟั่นเฟือนไปแล้ว เพราะความชรา ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ยังคงศรัทธาในตัวพระธัมโม ก็เริ่มที่จะมองลุงบุญด้วยสายตาเคลือบแคลงสงสัย เมื่อเห็นว่าสถานการณ์เริ่มที่จะเป็นใจ ลุงบุญจึงตัดสินใจใช้ไม้สุดท้าย ในขณะนั้นเองสายลมก็เริ่มที่จะพัดแรงขึ้น และสายฝนก็โปรยปรายลงมา เขาชี้ไปยังเสาเหล็กสูงของหอกระจายข่าวเก่าของวัดที่มีสายไฟพันลุงลัง แล้วก็กล่าวด้วยเสียงอันดังว่า เมื่อไม่มีใครยอมรับความจริง เราจะมาพิสูจน์กันต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้าขอท้าให้พวกเราทุกคน ทั้งข้า พระธัมโม และโยมวานีให้ไปจับเสาเหล็กนั่นพร้อมกัน ท่ามกลางสายฝนนี้ เพื่อเป็นการสาบานว่าสิ่งที่ตนพูดนั้นเป็นความจริง หากใครโกหกขอให้ฟ้าดินลงโทษผู้นั้น คำท้านั้นทำให้ทุกคนตกตะลึง ชาวบ้านก็เริ่มซุบซิบกันด้วยความตื่นตระหนก พระธัมโมและวานีก็หน้าซีดเผือด พวกเขามองหน้ากันเลิ่กลั่ก การแสดงละครตบตาก็มาถึงทางตัน เมื่อชาวบ้านกดดันและก็คาดคั้นอย่างหนัก ในที่สุดวานีก็ทนทานต่อแรงกดดันไม่ไหว เธอทรุดลงตัวร้องไห้แล้วก็ยอมสารภาพทุกอย่างออกมาหมด เธอเล่าถึงชีวิตที่ล้มเหลวของเธอกับทัน การผลาญเงินจนหมดตัว การวางแผนชั่วร้ายตระเวนหลอกลวงผู้คนตามวัด เสียงสารภาพของเธอสร้างความโกรธแค้นและผิดหวังให้กับชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง เมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดโปง ทันหรือว่าพระธัมโมก็สิ้นหนทาง เขาผลักทุกคนที่ขวางหน้าและพยายามวิ่งหนีออกจากวัด ไปท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก แต่ในจังหวะที่เขากำลังวิ่งพ้นประตูวัดนั่นเอง ชายจีวรที่เปียกชุ่มของเขาก็ได้ไปพันเข้ากับสายไฟที่ชำรุด แล้วก็ห้อยลงมาจากเสาต้นหนึ่ง ประจวบเหมาะกับที่เกิดฟ้าผ่าลงมาบริเวณใกล้เคียง กระแสไฟฟ้าแรงสูงได้วิ่งผ่านสายไฟนั้น แล้วก็ช็อตร่างของอดีตพระนักต้มตุ๋นจนแน่นิ่ง เขาล้มลงเสียชีวิตคาลานวัดต่อหน้าผู้คนนับร้อย ภาพสุดท้ายของเขาก็คือ ร่างกายในผ้าเหลืองที่ถูกไหม้เกรียม เป็นภาพที่น่าสยดสยอง และเป็นเครื่องเตือนใจถึงผลแห่งกรรมชั่วที่เขาได้ก่อไว้ ส่วนวันนี้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่เธอไม่มีโอกาสได้ชดใช้กรรมของเธอในคุกหลวง ในคืนเดียวกันนั่นเอง เธอได้ใช้เศษผ้าจบชีวิตของเธอตามคนรักจอมปลอมไป วงล้อแห่งกรรมทั้งสองคนก็ได้หมุนมาถึงจุดสิ้นสุดอย่างรวดเร็วและน่าอนาถ